แม่สงสารห่วงลูกยาฝ่าทรัพย์สิน แม่เหกล่อมยามนิทราเป็นอาจิน แม่ไม่พินแม่ไม่พันทุกวันมา ยามลูกสุขแม่สุขสมอารมณ์ชื่น ยามลูกคืนแม่คมระทมฝ่า ยามลูกไข้ แม่อดทนร้อนอุรา ยามลูกยาอาบโชคแม่โศกใจ พระลูกหิวแม่หิวฝ่า น้ำตาร่วง แม่เป็นห่วงดิ้นรนหาย เอามาให้ แม่แม่อด หมดข้าวปลาไม่ว่าไร แม่สละได้ลูกอิ่มแปรแม่ทนเอา ใครไหนเล่า เฝ้า อบรมบ่มนิสัย แม้เติบใหญ่ ไม่ท้อถอย คอยนั่งเฝ้า พระคุณเลิศลูกโศกสันช่วยบรรเทา ใครไหนเล่ารักมันแท้ แม่ฉันเอง นี่แหละนะบางทีอุ้มท้องเรามาแปดเก้าเดือนพระพุทธเจ้า ท่านให้เราอุ้มบาตรเนี่ยเหมือนกับแม่จะได้รู้ถึงความลำบากว่าแม่เรา นะอุ้มท้องมาเก้าเดือนเราบิณฑบาตเนี่ย บั้นแรกก็ไม่หนักเท่าใดพอถึงบั้นที่สิบเนี่ยอู้มันเริ่มหนักแล้วนะนั่นแหละเราจะได้รู้ว่าแม่ของเราอุ้มท้องแล้วมันลำบากต้องอดทนยังไง นะ อ่ะไอ้สักบทหนึ่งเดี๋ยวโยม ก็อาจจะน้อยใจบอกว่าเออทำไม ท่องแต่น้องสามเณร จัดให้โยมเขาสักบทหนึ่งเขาจะได้ปลงสงสังขาร หน้าหนึ่งสามห้านะอันนี้จัดให้โยมหน่อยน้องสามเณรก็ท่องเสียงดังๆด้วย <coughs> โยมก็ทำวัด นะโยมเขาจะได้พิจารณาด้วยพ่อแม่ก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดนะ หนึ่งสามห้านะ คอยฟังพระอาจารย์จะขึ้นให้นะ เกศา ผมงอก บอกว่าตัวเท่า ควันฟางผมเผา แก่แล้วทุกประการ ตามืดหู หนัก ไรนักสาทาน บ่มีเป็นแก่นสาร ใช่ตัวตนของเรา แผ่พื้นเปื่อยเน่า เครื่องประดับกายเรา โสโครกทั้งตัว แข้งขามือสั่น สิ้นสายพันทั่ว เห็นหน้าเกลียดกลัว อยู่ใน ตัวของเรา ให้มึนให้เมื่อย ให้เจ็บให้เหนื่อย ไปทั่วเส้นขน แก่แล้วโรคา เข้ามา หาตน ได้ความทุกข์ทน โศกา บร จะนั่งก็โอยจะลุกก็โอยเหมือนดอกไม้โรย มีเกสรแก่แล้วโรคา เข้ามาวิ่งบอนได้ความทุกข์ร้อนทั่วกายอินทรีย์ครั้นสิ้นลมปางกลับกลายหายจาก เรียกกันว่าผี ลูกรักผัวรัก เขาชักหน้านี้ เขาว่าซากผี เปื่อยเน่าผุพองเขาเสียไม่ได้ เขาไปเยี่ยมมอง เขาบ่ ได้ต้อง เกลียดกลัวหนักหนา เขาผูกคอรัด มือเท้าเขามัด รัดรึงตรึงตรา เขาหามเอาไป ทิ้งไว้ป่าช้า เขากลับคืนมา สู่เหย้าเรือนพลัน ทนอยู่เอกา อยู่กับหมู หมา เยื่อคราพันละวัน ทรัพย์สินของตน คนมาปันกันข้าวของทั้งนั้นไม่ใช่ของเรา เมื่อตนยังอยู่ เรียกว่าของกู เดี๋ยวนี้เป็นของเขา แต่เงินใส่ปากเขายัง ปักลวงเอา ไปแต่ตัวเปล่าเน่าทั่วสารพางกายอยู่ในป่ารกได้ยินเสียงนกกึกก้องดงยาง ได้ยินหมาใน ร้องไห้ครวญคราง ใจจิตอ้างว้างวิเวกวังเวง มีหมู่นกแฝกบินมาร้องแรงแทกควันของตน เห็นใคร อกใจวังเวงให้อยู่เคลื่อนเครงรำพึงถึงตัว ตายไป เป็นผี เขาไม่ใย ดี ทิ้งไว้น่ากลัว ยิ่งคิดยิ่งพลัน กายสั่นระรัว รำพึงถึงตัว อยู่ในป่าช้า ผัวมิ่งสินทรัพย์ยิ่งแลยิ่งลับไม่เห็นตามมา เห็นแต่ศีลทาน เมตตาภาวนา ตามเลี้ยงรักษา อุ่นเนื้ออุ่นใจ ศีลทานมาช่วย เพื่อนมวยเมื่อตนตายไป ตกแต่งสมบัตินพรัตน์โพยภัย เลิศล้ำอำไพ อัตตากิเลสมากมี สิ้นพาไปเกิดได้วิมานเลิศประเสริฐชมสี นางฟ้าแห่ล้อม ห้อมล้อมมากมี ขับกล่อมดีดสี ฟังเสียงบรรเลง บรรเลงสมบัติแก้วเก้านวรัตน์ นับน้อยไปหรือคุณพระทศพล ที่ตนนับถือ พระธรรมนั้นหรือสั่งสอนทุกวัน พระสงฆ์องค์อารีรักษ์มาเป็นปิ่นปางพระกรรมฐานเอออวยสมบัตินพรัตน์ ลานดีฝ่าลูกหลานประเสริฐเพลิดเพลา ลูกผัว ที่รักบ่มีเป็นตำหนัก รักเขาเสียเปล่าเขามีตามช่วยเพื่อนมวยด้วยเรา ไปหลงรักเขา เห็นไม่เป็นการ รักตนดีฝ่า จำศีลภาวนา บำเพ็ญศีลทานจะได้ช่วยตนให้พ้นสงสารลุถึงสถานได้วิมานทอง ผู้ใดใจพร หลงรักลูกหลานจะต้องจำจองเป็น เข้ามารับรอง ตายไปจะต้องตกจตุรบาย ทรัพย์สินส่งเราได้แค่โรงพยาบาล ลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนบาปบุญเป็นทุนรอนส่งเราไปถึงสัมปรายภพ อ่าอันนี้ก็มอบให้โยมครับน้องสามเณรคงจะไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอก แต่เห็นมีโยมอยู่อาตมาก็เลยเลยสวดให้นะ อ่ะกรวดน้ำวันนี้เอาแค่นี้หน้าหนึ่งร้อย เท่าไรเอ่ยลืมทุกวันเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเอาเฉพาะภาษาไทยตั้งใจน้องสามเณร นะ แผ่ให้สรรพสัตว์วิญญาณเร่ร่อนนะที่อยู่สถานที่แห่งนี้เราทำดีและตั้งใจ เอาภาษาไทยอย่างเดียว หนึ่งเจ็ดสองนะหนึ่งเจ็ดสอง ด้วยบุญนี้ อุทิศให้ ผู้ปาชา ผู้เลื่อนคุณ และอาจารย์ผู้เกื้อหนุนทั้งพ่อแม่ และปวงญาณสุนจันทร์และราชา ผู้ทรงคุณหรือสูงชาติพรหมาและอินทราชทั้งทวยเทพและโลกบาล ยมราชมนุษย์มินผู้เป็นกลางผู้จองพลาน ขอให้ เป็นสุขสันต์ทุกทั่วหน้าอย่าทุกทน บุญของที่ข้าทำจงช่วยอำนวยสุภาพล ให้สุขสามอย่างล้นให้รู้ถึงนิพพานพลัน ด้วยบุญนี้ที่เรา และอุทิศให้ปวงสัตว์เราพลันได้ ซึ่งการตัดตัวตัณหา อุปาทาน สิ่งชั่ว ในดวงใจ ฝ่าเราจะ ถึงนิพพานอาลายสิ้นจากสันดาน ที่เราเกิด